ไหนอะ
แสนนะคนเนี้ย
ปล้นปล้นได้ดิครับปล้นได้ครับพี่ตั้มเหรอมึงปล้นพี่ตั้มเหรอโอ้โห
ไหนเอ้ยไหนไหนพี่ตั้มไหนคนไหนพี่ตั้ม
นี่ไงเนี่ยเขียวๆเนี่ย
ขอ ขอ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 แล้วขอส่วนพี่ตั้มนะ
พี่ตั้ม
เฮ้ยโจก่อนโจก่อนโจก่อน
พี่ตั้มไปดิหกแสนน่ะ
พี่ขอพูดมาหน่อยได้ไหม
คนไหนพี่ตั้มครับคนไหนพี่ตั้มครับนี่เหรอครับ
แป๊บนึงนะพี่
อันนี้หัวเขียวใช่ไหมครับหัวเขียวใช่ไหม
แป๊บนึงผมขอดูแบบ
ใครอยากรอดขึ้นมือกู
อย่าเอาพี่เลยพี่
เฮ้ย
กูอุ้มไม่เป็น
สวยพี่ตั้มขอนะพี่ตั้มผมขอพี่นะวันนี้พี่มาอยู่ในมือผมนี่แหละ
กูพูดจริงนะไม่ไหว
ไหว ไหวพี่เมืองสบายพี่เมืองนี้
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เอามามามาฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลกล้วยอยู่ไหนเพื่อนกล้วย อยู่ไหนเพื่อนได้ซีเข็ดมา
ดีเนาะดีเนาะไอ้เหี้ย
<laughs>
เล่นโง่ๆให้พี่ก็ได้ไปให้มันเกมให้ก็ได้ให้พี่ลุกขึ้นเถอะ
ได้ได้พี่ได้ได้ได้เดี๋ยวผมให้พี่ไปเล่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมฟอร์มเดี๋ยวผมฟอร์มเคลียร์ว่าพี่รู้แค่เราเดี๋ยวผมฟอร์มเดี๋ยวผมขอดูของในตัวพี่ก่อนนะพี่มีอะไรให้ผมไหมล่ะ
เพื่อเพื่อไม่มีอะไรแล้ว
เนี่ยผมขอหน่อยพี่ผมเพิ่งมาเมืองนี้ผมไม่มีของเล่น
โอ้ยพี่เพิ่งมา <laughs> เงินมาพี่ก็ไปขอพี่บอลมา
ไหนไหนอุ้ยหกแสนอุ้ยพี่ตั้มอุ้ยพี่ตั้ม เอาไง เอาไง
เฮ้ย
เอาไง
กูไม่ขอยบอลมาอย่า
อุ้ยตั้มถ้าพี่ไม่ไม่ถ้าเป็นคนอื่นโดนปล้นแล้วนะรู้ไหมเนี่ย
อย่าอย่าเออพี่ขอพี่ขอ
เฮ้ยขอขอดูได้ป่ะขอดูได้ป่ะ
อันนี้มีหกแสนแปดหมื่นนะผมขอแปดหมื่นได้ไหมเศษเศษได้ปะ
ได้ได้
อ่าอ่ะอ่ะเศษเศษพี่อ่ะเหลือหกแสนเลยเหลือ ขอไปใช้นิดนึงพี่ชายไอ้โหลเหลือเพื่อนที่ไหนกล้วยเพื่อนได้ซีเขียดวะพวกผมอยู่กลางฟ้าเหมือนกัน
ซีเข็ดบ้าเลยซีเข็ดไปเอาผู้หญิงโน่น
ก็นี่ไงพี่นี่ไงซีเขียด
ห่อโปโลห่อ
พี่นี่ไงกระเทยที่ผมตามหา
ห่อเลยห่อเลย
ห่อแป๊บ
พี่ห่อบ้านพี่โล
ห่อห่ออยู่ครับต้องได้
คนอุ้มใครมาเนี่ย
พี่ตั้มเพื่อนพี่ตั้มซีเขียดเพื่อนหัวแก๊งดับเบิลเฮดเพื่อนคนนี้
โคตรทรยศอะพี่บอลงอนละผมบอกให้
จริงๆนะพี่ตั้ม
พี่บอลงอนจริงผมบอกให้ผมไม่ได้ว่า
หาที่เซ็ตได้ว่าเพื่อนใส่กระทรวงกระสุนก่อน
พี่บอลมันไม่เห็นพูดอะไรเลย
พี่ตั้มเราอยู่คันนี้พี่ว่าเราจะรอดปะ
รอดพี่บอกเลย
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
ชัวร์
โปโล
อ่ะพี่ตั้มถ้าพี่พูดงี้ผมเอาจริงอะนะพี่ตั้มไม่ได้เล่นนะพี่ตั้มนอนยาวนะพี่พูดงี้
ยาพี่ขอโทษครับพี่
โอเคโอเคกล้วยกล้วยฟอร์มแบบขับกากๆนะเพื่อนให้พี่ตั้มได้เล่นหน่อย
เรียกตำรวจกดปุ่มไหลวะ
เป๊กบาร์พี่
กด X พี่
พี่ตั้มเมื่อกี้พี่เอาไปกี่ตัวน่ะในไฟน่ะ
ฆ่าใครไม่ได้สักคนเลยไม่มีให้พี่ฆ่าเลย
ทำไมอะ
พี่เอามีดจะล้วงปืนพี่ทำอะไรไม่พี่เกาะพังปุ๊บโอ้โหล้มล้มทั้งไฟไม่งปืนรอบนอกกูนึกว่ามีแต่ฝั่งพี่นึกว่ามีแต่ฝั่งเขา
ไอ้เหี้ยไม่สภาพผมมากลางไฟ DMH โอ้โหอย่างเยอะไอ้เหี้ย
แต่มันก็แพ้รอบนอกอยู่ดี
เออใช่
เขารถรถรถจอดและยิงฟรี
กล้วยเพื่อนผม ผมตีไหลไหลอยู่นะแต่ว่าคือเทคสองที่ผมตุยอะเพื่อนโดนรถชนตุยโคตรงำอะ
ถ้ากูเจอหมอกูต้องพูดไหม
อุ้ยตำรวจอยู่ข้างบนเพื่อนกล้วย
หมอไล่กู
โชว์ได้ไหมโชว์ศักยภาพให้ดูหน่อยสิ
ได้ได้พี่เดี๋ยวผมขับฮาๆให้แล้วกัน
ไม่ต้องหาแบบเอาจริงเลย
เอาเอาจริงเอาได้ได้
ล้อหลอก
อ่ะพี่พูดแล้วนะ
อ่าเออล้อหลอกให้ดู
งั้นไปยาวไปยาวงั้นอยู่อย่างงี้อยู่ยาว
ก็แบบหมายถึงว่าให้ตำรวจเห็นแบบล้อหลอกเขาว่า
อ่ะขับไปเล่นกับตำรวจเลยปะล่ะ
เขาเรียกว่าล้อหลอก
ไปดิกล้วยขับไปหาตำรวจดิเพื่อนกล้วย
เฮ้ย ไหวเหรอเอ็งกล้าเหรออย่าพี่ว่าอย่าเลย
เฮ้ยกล้วยเอ้ยเสียหน้ากล้วยขับไปหาตำรวจดิเพื่อนกล้วย
อย่าเลย
โปโลเหี้ย
กล้วย
อย่าเลย
กล้วยขับไปหาตำรวจเลยเพื่อนเสียหน้าเพื่อนมามาเพื่อนเสียหน้าจริงเพื่อนมาขับไปหาตำรวจเลยไม่ไหว
อย่าเลย
ตำรวจปั๊บ
โปโลอย่าเลยมันเหนื่อยเพื่อนนะเว้ย
เฮ้ยไม่พี่ตั้มไม่พี่อ้ำพี่มองโบผมเกินเดี๋ยวผมขับไปวัดกับตำรวจ
ให้โปโลมาโชว์มันตัวอุ้ม KOD ด้วย
พี่ไม่เถียงเว้ยแต่ว่าแต่ว่าไอ้ที่ว่าเรื่อง หนีหรืออะไรพี่ว่าอย่า
ไอ้โปโลไอ้เหี้ยขึ้นก่อนเร็ว
พี่บอกแล้วนะต่อให้ยานึงก็คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ โปโลพี่พี่พูดจริงๆนะไม่เองไม่ไหวไม่ถ้าเรื่องขับรถอะ ยังไม่ค่อยคล่อง
ผมงงกับผมงงตำรวจจัดเลยมาได้ไงน่ะ
ก็เมื่อกี้เขาอยู่เหินน่ะแต่พี่บอกเลยว่าอย่าเลย มันมันยากนะอันนี้พี่พูดจริงเหมยช่วยพี่พูดหน่อยเหมยใช่ปะ
พอแล้วพี่ตั้มพอแล้ว
ไม่พี่ตั้มไม่ผมเอาจริงนะถ้าพี่ปั่นผมเงี้ยผมเอาจริงนะ
เออก็เอาพี่จริงเลย
ไม่พี่ผมรู้นะว่าพี่กำลังใช้จิตวิทยาปั่นหัวผมมาผมอยู่กับพี่มาผมรู้หมดนะบอกก่อน
มันไม่ได้จิตวิทยาพี่ก็แค่ชวนเราคุยเฉย
ผมรู้หมดอะ
แล้วไม่เฮียเอ้ยเอ็งเดินเขาปะ
รอแล้ว
พอแล้วตำรวจมันเออตรงเนี้ยมันไม่เห็นแล้วโปโลหนีเลย ขึ้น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 นี่
ไม่
แย่ว่ะ
ไม่กะว่าจะขับวัดกับตำรวจให้พี่ตั้มแบบเล่นคำขับ
โอ้มันมาแล้วว่ะเพื่อน
เหินไม่เอาเหินเลยไปเล่าเพื่อนชิวๆสบาย
โอ้ยแม่งหลุดร้อยว่ะอันนี้จริงๆนะ
ร้อย
ง่ายได้ตรงเนี้ย
สบาย เอาไงพี่ตั้มสรุปยังไงพี่อยากเล่นไหมผมจะได้แบบขับผ่อนๆเอาไง
โรซ่อมหน้า มันลงมามันลงหัวมึงอะไอ้โบโล
ฮะ ไม่ทันไม่ทัน ยากอะ
มีศพเจอตำรวจมึงให้แม่งยางหนึ่งก่อนเลยด้วยปวดมันไว้
เห็นปะเพื่อนยากเพื่อนเห็นปะ ยากเงี้ย
ตอนนี้ในเมืองโดนไล่เยอะจัดเลยนะ
ใครไม่ไหว
ในเมืองเซตบ้านได้แล้วนะเพื่อนในเมืองเซตบ้านได้แล้วนะในเมืองเซตบ้านได้แล้วนะ
จะไปเซตนาโนป่ะเพื่อน
ได้เพื่อนที่ไหนเบลไหน
ไปบ้าน DMH ดิ
บ้านโอเค
จะเข้ามาไอเดอร์จะเข้ามา
กลับบ้านเราดีกว่า
ไม่เพื่อนมีนาโนไหมตอนเนี้ย
สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่ไหวแล้วเพื่อนไม่ไหว ต่อเพิ่ม เปิดเพลงปั๊บเพื่อนเปิดเพลงปั๊บ
มามากูแทนแล้วแรดไม่ต้องห่วง
เปิดเพลงแล้ว ไหลต่อเลย
ไปบ้านไปบ้าน DMH ไปบ้าน DMH
ได้เพื่อน อันนี้รถอะไรเพื่อนไม่ค่อยชินเลยเพื่อนไม่ค่อยชินเลยปกติขับรถได้น้อย
ประกอบ
ประกอบโอเค ดีป่ะเพื่อนคันนี้ดีไหม ไม่เท่าไหร่อ่ะเพื่อน
เอางี้ละคือหนูคำหนูดูคำทำนายมาแล้ว ไม่เกินสิบนาทีเดี๋ยวก็เกม
โปโลมันดูถูกมึงจัดเลยเพื่อนไอ้เหี้ย
คุยเลยเพื่อนคุยเลยคุยเคลียร์ดิ งงตัดเลย
กูกูไม่ให้พูดแล้วกูไม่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 เดี๋ยวกูไม่ให้พูดแล้วกูไม่ให้พูดแล้ว
ฟังฟังไม่ไม่อันนี้ไม่เบมแล้วไม่เบมแล้วคือเมื่อกี้ในไฟอ่ะ <laughs> กูวัดกับพี่โปโลด้วย
ใครชนะไอ้โปโลอยู่แล้ว
ไม่กูวิ่งหนี
โอ้โหอะไรวะไอ้เหมยมึงไม่ไหวอ่ะ
ไม่คือกูไปช่วยเพื่อนไง
ไปบ้านไปบ้าน DMH เลยเพื่อน
ก็นี่ไงกำลังไปอยู่ นี่ไปอยู่เพื่อนนี่ไงเพื่อนเห็นไหมนี่
สวยเพื่อนสวย
ครับเพื่อน
มาขัดเลยมาขัดเลยร้านเหลือง
พี่ตั้มเงียบเพื่อพี่ตั้มงง
ไม่เขาไม่ได้กดเขาไม่ได้ขอพูดใหม่หรือเปล่า
พี่ตั้มขอพูดสิพี่ตั้มขอพูดสิพี่ชาย อ่ะ
พี่ตั้มอ่อมเหรอพี่ตั้มพี่ตั้มอ่อมเหรอ ไม่ได้นะพี่ตั้ม
พี่งงเว้ยไอ้เหี้ยพี่ทำอะไรไม่ได้เลย
คือ
จะหนีตายอย่างจะหนีตายขึ้นรถอีก
คือนะพี่ฟังนะคือเมื่อกี้เราอะตอนแรกเราอะได้ศพเยอะแล้วเว้ยแต่เราไม่เปลี่ยนปืน
มาเราแก้หน่อยดิมาเราแก้ตรง
พี่ตั้มแล้วพี่ทรยศพี่บอลทำไม
ทรยศอะไร
แต่นี่พี่จะมาเล่นเอาไฮไลท์ได้นะผมบอกก่อน พี่เล่นมาเล่นเอาไฮไลท์ได้นะอยู่กับผู้ชายนี่พี่
ก็ซีดีของคุณพี่
เอาก็ก็พี่โปโลไม่รู้หรอกว่าอันนี้คือร่างที่แท้จริงของพี่ตั้ม
ใช่เหรอพี่ตั้ม
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าพี่ตั้มไม่ได้เปิดเผยมาตั้งนาน
เออได้ได้ได้มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมึงมึงอยู่ตรงไหนกูอยู่ตรงไหนน่ะ
ตรงไอ้นี่เลยไอ้ตรง
มีความรักอยู่พี่ตั้มมีความรักหรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะ
บ้าน DMH นะเพื่อนไม่ใช่บ้านเรานะ
อ๋อเฮียลืมลืม
โปโลอย่าเล่นในเมืองได้ไหมพี่กลัว
ทำไมอ่ะเพื่อนในเมืองเล่นง่ายนะพี่ตั้ม
อย่าอย่าเล่นในเมืองพี่ขออย่า
เอาก็ได้ก็ได้เดี๋ยวผมออกให้
ไปซ่อม
ถ้าไม่ชอบกอทอเธอชอบอัสซัมชัน
ไอพี่ตั้มรอเพื่อ
อะไรพี่ก็ร้องเพลงกอทอเฉย
เอ้ยพี่ตั้มร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิเพลงนึงเผื่อแบบว่า
เอางี้ให้พี่โปโล
พี่โปโล
พี่โปโล
อุ้ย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 
พี่ตั้มครับ
อุ้ยหัวแดงด้วย
กล้วยคุยกับคนในบ้านให้หน่อยเพื่อน
มาซ่อมหน่อยมาซ่อมหน่อยพี่มาซ่อมหน่อย มาซ่อมหน่อย
กล้วยทำนาโนก่อน
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไอ้กล้วยปิดประตูไหม
พระเจ้า
กล้วยเราปิดประตูเองได้ไหมแบบทำเองไม่ได้นะ
ได้
ปิดปิดก่อนแล้ว
ลงไปปิด
ก่อนแล้วเติมน้ำมัน
ไม่ไม่ไม่มีใครขึ้นนาโนแล้วมึงมาทำไมเนี่ยไอ้เพื่อนไหนบอกเพื่อนอยู่วะ ไปไปไปออกออกออกเลยเพื่อน
แล้วเราปิดปิดประตู
เดี๋ยวตำรวจมาบ้าน
เติมน้ำมันได้ไหม
ออกเลยออกเลยออกเลยเพื่อนเดี๋ยวตำรวจมาบ้านเดี๋ยวพวกนี้มันเล่นยากไปไปไป
เพื่อน
ออกหลังบ้านออกหลังบ้าน
ซ่อมดิน้อง โอ้โห โอ้โห ไปได้วะ
เขาเขาบอกพี่ตั้มไอ้เหมือนนี้มันดูมันดูโบกมึงจัดเลยโปโลมึงก็เล่นในเมืองโชว์โชว์โชว์มาหน่อย
ได้ได้พี่ตั้มผมเล่นในเมืองกันนะพี่บางบอกผมใช่ไหม
อย่าอย่าไม่มันเล่นมันเล่นง่ายอย่าอย่าเล่นในเมืองได้ไหม
ไม่คือคือในเมือง
เพื่อนเพื่อนลงไปปิดประตูให้หน่อยได้ไหมจะจะเติมน้ำมันน้ำมันจะหมด
มัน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 แบบชุกชุมตอนเรามันชุกชุมในเมือง
ได้
พี่พูดจริงนะในเมืองไม่ควรนะเว้ย
พี่ตั้มผมเอาจริงนะพี่ตั้มถ้าพี่พูดงี้ผมเอาจริงนะ
จริงจริงจริงในเมืองเองเล่นไม่พูดตรงนั้นเล่นไม่ไหวหรอกอ่ะมันเล่นยาก
อ่าอ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้
มันเล่นยากจริงจริงจริง
เพื่อนหันข้างหันข้างเลยเดี๋ยวผมปลดล็อก
ได้แล้วอ๋อมันทำได้เหรอ
เข้าชิดๆเลยอ่ะปลดล็อก
พี่ตั้มหนูว่าวันนี้ดวงเราไม่ค่อยดีเลยวะ
นั่น
พี่ว่าไหม
ออกออกซ้าย
ก่อนตายเพื่อนวอสิบห้าหวังว่าจะนี่แล้วกัน
เอามันต้องออกซ้ายเหรอเพื่อนโอเคโอเคไม่เป็นอ่ะบ้านนี้ไม่
ไม่ไม่ไม่ออกออกดิชนได้ชน
ชนได้เหรอ
มึงอย่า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 นี่ดิเขาเขามองออกนะเขามองบ้านมึงออกนะมึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาฮาไม่กูชอบไม่ไม่กูชอบเอาฮาไม่ชอบเอาฮาอยู่แล้วขำๆไม่เวลาไม่คือกูอุ้มพี่ตั้มไงกูไม่เอาจริง
อย่าอย่างนี้ดิพี่ตั้ม
ไม่ไม่ไม่พี่ตั้มไม่พี่ตั้มถ้าพี่ขำผมอย่างงี้ผมเอาจริงนะ ผมงง
ไอ้เหี้ยมึงอย่าไอ้เขามองหูมึงดิ
ผมเอาจริงนะ
เอาจริงนะ
ถ้าพี่ขำอย่างงี้ผมเอาจริงนะเนี่ยเนี่ยผมก็รู้หมดนะเนี่ยพูดไปเล่นไป
แถวนี้เรียกกัน
เอาจริงนะตอนนี้เหรอนี่ไงลานกิจ
อ๋อ
เฮ้ยทำอะไรอยู่
ไม่แป๊บนึงใครแหกคุกฮัลโหลในคุกสี่
ปั๊มด้านหน้านี่ปั๊มอะไรเนี่ย
ปั๊มดีจีรู้หมดอะพี่ตั้มเป็นเป็น
แล้วเขาด้านหน้าพี่เขา
พี่ตั้มแต่แต่อย่าคิดกับเยอะเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนผมมาขอไอ้นี่เขาเล่นไฟตรงมาแต่เขารู้หมดนะ
เออเห็นผม
อะไร กินเข้าไปอ่ะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ธรรมดา
มือใครขำให้เขาดิโปโลไอ้เหี้ย
ไม่กูชอบเอาฮามันก็รู้เพื่อน
โอเคโอเค
อย่างพี่กูพี่ตั้มเนี่ยพี่กูเพื่อนชิวๆอะไรคนนี้เดี๋ยวเอาเอ๋อด้วยแหละ
อย่าพี่กลัว
พี่ตั้มพี่เรา
เอางี้พี่ตั้มเดี๋ยวไฟหน้าเราแก้ปะสองคนเนี้ยเราแก้ปะเราแก้
เดี๋ยวโดนแน่
มาพี่ตั้มขอใจไปหน่อย
เพื่อนเพื่อน
เพราะต่อไปกูอยู่แต่บนรถแล้วก็ชนไม่เอาอย่างเดียวละ
เยี่ยมเค บ้านเคดี
แน่นอนบ้านกูบ้านกูบ้านกูเพื่อนเป็นของเป็น
ไอสัตว์นั่งเล่นสองบ้านเลยอยู่แก๊งเดียวเล่นสองบ้านนี่
แน่นอน เป็นเพื่อนโห
ถือว่าใช้ใช้สถานที่เป็นอันนี้
แน่นอน
เขาด้านหน้านี่เขาอะไรพี่โปโล
เขาเนี่ยน้ององุ่น
เย็ด
เนี่ยอะไรองุ่น
รู้นะรู้นะ
รู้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 จริงรู้จริงนี่รู้จริง
โอ้มีแต่คนดูหมิ่นมีแต่คนดูหมิ่น
ตำตำรวจมันทำงานบ้างหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ใจเย็นตำรวจ KOD ลืมเลย KOD เขาไปเป็นตำรวจกันรู้เนี่ยสี่เจ็ดคนเนี่ย
นี่ขนาดสี่สิบเจ็ดนะมีมีตีกี่แก๊งเนี่ยแก๊งเดียวปะ
แก๊งสองแก๊งพี่
อะไร
ขับไปเล่นกับตำรวจป่ะเพื่อนเหงาวะเล่นกับตำรวจนะ
พี่ตำรวจมา
มามาแล้วเพื่อน
มาแล้ว มาแล้วสวยแล้ว
ตำรวจช่วยด้วยค่ะ
พอเจนะพอเจนะกูจะบอกอะไรให้นะ
เฮ้ยพ่อเจสไนเพื่อ อ๋อพ่อเจสไนเพื่อ
ร้อย
วัด ไม่เพื่อนมึงยิงสวนยิงสวนสิเพื่อนยิงสวนสิเพื่อน
อุ้ย
กระสุนกูเยอะเพื่อนนี่
มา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 จะวัดจ้ะไหนไหนไหนมามาวัดมา มา
เพื่อนเพื่อนเฮ้ยเลยยุ่งกูอุ้มก่อนนี่
อ๋ออ๋ออ๋อกันกัน
มาสองแล้วนะมึงเห็นไหมน่ะ
เอามาสองสยองสิบดีรออะไรอะ
กูเคย
ยางหลังแตกสองวะยางหลังแตกสอง
โปโลมึงฟังนะตอนที่
ต้องซ่อมนะต้องซ่อมนะต้องซ่อมนะ
ตอนที่เราเล่นอ่ะหันยิงสู้ดิยางมันแตกยางมึงแตกเท่ากับว่าอะไรเสมอกัง
อ่ะ
ให้มันเสมอกันก่อน
เพื่อนวัดเลยป่ะเพื่อนเอาจริงนะวัดเลย
ฟังไอ้เหี้ยมันเล่นยาก
ต้องวัดนะต้องวัดนะต้องวัดนะเอาไหมเอาไหมต้องวัดวัดนะต้องวัดนะจริง
วัดเลยวัดเลยมา
วัดดิวัดดิเอาดิยิงเลยวัดเลย
มามา
เออเอาเลย
มามามา
เอาเลย
มา
เออ
มาแตก
เอาดิเอาดิ
มาดิ
อุ้ย
แตก
เอาดิเอาดิเอาดิ
แตก
วัดเลยวัดเลย
แตก
อุ้ยตลอไม่ไหวนะอย่างเงี้ยตลอไม่ไหวนะ
เอ
อยางแตกสามมาอยู่ใกล้บ้าน
ก็อย่างนั้นแหละ เฮียมึงไม่เอาเรื่องว่ะเมื่อกี้มึง
เขาไม่เล่นบ้านไม่ใช่
โปโลโปโลไปแถวบ้านไปแถวบ้านเอาเล่นไหมนี่
ยางแตกสามแล้วเขาไม่เล่นบ้านเลยเพื่อนไม่มีใครพูด
ไม่เล่นบ้านไม่เล่นบ้านเขาไม่เล่นบ้าน
เพื่อนฟังให้กูหน่อยดิฟังไม่ออก
อุ้ยเอาวัดดิเอาวัดดิวัดดิ
ไปตั้งจังหวะก่อนน้องเออตั้งจังหวะก่อน
ว่าบทรู้ร่วงเนี่ยเดี๋ยวมีนาโนไหมนี่วัน
มีเพื่อนสี่เปอร์เซ็นต์
ได้อยู่สี่เปอร์เซ็นต์น้อง
อะไร
มือหาเหินอะไรที่มันไกลๆหน่อยเพื่อน
ได้เพื่อนเนี่ยชิวๆเดี๋ยวไปหาที่ซ่อมกันสามยางก็ไหวเอาจริงโคตรชิว เพื่อนแต่เมื่อกี้พ่อเจจริงนะเว้ยเพื่อนไม่ไหวว่ะเพื่อนต้องหนีวะ
เขาให้สองยาง
พ่อเจปืนอะไรนาโนวะเพื่อน
ปืนฟอร์เซน
เอาพี่โปโลทำไมไม่ยิงสู้ล่ะสู้เลย
น้องน้องครับพี่ขอสมาธิก่อนน้อง
ยิงสู้สิครับ
สู้ดี
เออสู้ดิเอาอันนี้ถือว่าไม่ใช่โปโลแต่มันเทของจริงนะเอา
ถ้าไอ้เปียกอยู่เปียกคงเสียใจที่มึงเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่
ต้องที่มึงต้องหนีหางจุกตูดอ่ะ
เฮ้ย เอ้ยกล้วยกูผ่านสวนเลยนะ
ไอฟิวถาม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเอา
พี่โปโล
ชัวร์เพื่อน
ขับรถตึงไหม
ว่าว่ามามาใส่ตำรวจ มีใครอุ้มมีใครอุ้ม
กล้วยอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ดีจีมามา
แต่เองเองขับรถเก่งขึ้นเยอะเลยวะเฮียไม่ไม่ได้นั่งด้วยกันนาน
วัดซี่พี่ครับ
โปโลไปโลโปโลไปไปแถวดีจีไปเล่นแถวดีจีเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน ดีจีซ้ายมือซ้ายมือนะ
ตรงนี้ก็ได้นะพี่ว่าตรงนี้ก็พอเล่นได้นะ
ไม่ตอนเนี้ยตรงไหน
เขาพี่บ๊อบเขาพี่บ๊อบ
คืออะไรคะ
เขาพี่บ๊อบอย่างเงี้ยแหละเขาชอบเล่น
ได้ยินข่าวดีจีเพื่อนไหนเพื่อนเราอยู่ไหน
มายังมายังมายัง
อยู่ตรงไหนแล้วอยู่ตรงไหน
เขาดีจีเขาดีจี
เอาเอางี้พี่ตั้มคือพี่โปโลไม่ค่อยสุดเลยแบบว่าไม่ค่อยหันไปวัดสู้เลยเนาะใช่ไหมพี่ตั้ม
แผ่วแล้วแผ่วแล้วเมมแล้วตอนนี้เมมเฉยไม่พูดแล้วไม่เมมไม่ไม่พูดไม่อะไรแล้วเมมเฉย
จริง ชัวร์ดิ
ไปน้องเมมไป
พี่โปโลจ๋า
เฮ้ยวัด วัดวัดเอ้ยทำไมทำกันเงี้ยวัด
ในวอลมันพูดคุยอะไรกันวะไอ้เหี้ย
ตำรวจช่วยด้วยครับหูตำรวจช่วยด้วย
ใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยทีสาวสาวหนึ่งสองหนึ่งหลัง
เขาจะซ่อมค่ะตำรวจเขาตำรวจเขาจะซ่อม
เพื่อนเขาจะมาเยอะแล้วนะครับช่วยช่วยด้วยครับ
จริงค่ะช่วยตำรวจช่วยด้วยค่ะเพื่อนเขามาแล้วค่ะตำรวจช่วยด้วยตำรวจช่วยด้วย
โลอย่าเมมขนาดนั้นดิ โล โล
พี่ตั้มโอ้ย
นาโนแตกเหรอ
จะเมมอะไรวะ
โดนยิงนาโนแตก
โซจูมึงแตกนะไอ้โปโล
โซจูแตก
ของพี่
ไอ้เขานี้มันมันซ่อมไม่ได้เพื่อนมึงไปหาเหินตรงอื่นนอน
ไอ้กล้วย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 
ว่าไง
นาโนมึงเต็มใช่ปะ
เต็มเต็ม
มึงอุ้มพี่ตั้มต่อไปเลยปะแล้วมึงปล่อยกูไอ้กับพี่โปโลมึงอุ้มพี่ตั้มต่อไปเลย
ไม่เอาพี่ไม่อยากอยู่
ไม่หนูก็ไม่อยากอยู่ไอ้ไอ้กล้วยมันอุ้มหนูเนี่ยนาโนมันเต็มร้อยเนี่ย
กล้วยนาโนเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวอันนี้ไม่ได้ปั่น
เออขับไปเลยขับไปเลย
เข้าบ้านได้ไหมเนี่ยได้ไหมเข้าบ้านได้ไหม
ก็ท้อเธอชอบ
เข้าบ้านได้ไหมก้อย
เออมาหาตำรวจไอ้เหี้ย
ในตอนแรกเธอบอกโรงเรียนไม่สำคัญ
อยู่อยู่ถนนปั๊มนี่จีหลังหลังปั๊มเลยกูกูอยู่ที่เดิม
โดนเยอะโดนเยอะบอกเพื่อนไหนโดนเยอะ
ไปได้ไหม
เพื่อนบอกว่าเข้าบ้านได้ไหมเพื่อน
ไปบ้านนี่จีมันเข้าเล่นบ้านไม่ได้มึง
ใช่
หรือไปหาพี่บอลมึงอยู่ในวอลไม่นี่โปโล
อยู่ก็ได้ไงพี่บอลอยู่ไหน
เย้ เย้
รีบรีบหักเลยหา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 อื่นเลย
ยา
หาเล่นอื่นเลยเพื่อนตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนโอ้ยแย่วนมาหาตำรวจอีกโปโล
สวยสวย
เพื่อนไม่มีที่ไปเพื่อนเข้าเมืองแล้วเราเราถ้าเราเข้าเมือง
เล่นบ้านคนรวยได้นะเว้ยจริงอ่ะ
ถ้ากับถ้าเราเข้าเมืองถ้ากับเรายืมไม่ได้แล้วนะเพื่อนเพราะว่ายางเรามันขับบังคับไม่ได้
ไม่
แต่หาซ่อมได้เมื่อกี้พี่บอลขัดหมดแล้วเนี่ย
บอกพี่บอลขับอีกรอบได้ไหม
ไม่ไอบอลมันจะมาเล่นเก่งที่อะไรวันนี้วะกูถามจริงปกติมันเล่นไม่ค่อยรู้เรื่องมันจะมาเล่นเก่งเพื่อ
นี่ไงเพื่อนสองเคสเรายื้อเวลาให้เพื่อนเอ๋อหมดเลย ดีนะฉลาดแล้วพี่ตั้ม
ไม่ไม่มันต้องอุ้มกันหมดเว้ยเหี้ยคนเยอะเหี้ย DMH อะ
เออได้ได้
เออเออยื้อเวลายื้อเวลาใช่
พี่ตั้มเพื่อพี่ตั้มขับผมเพื่อมึงงง
มึงเยอะเวลาไอ้มึงก็มึงยื้อจริงนะมึงก็มึงก็พูดในวอลเลยเอ้ยเดี๋ยวกูกูยื้อให้เพื่อนเคสนี้เดี๋ยวยื้อให้นานจัดนานจัดบอก
จริง
ยื้อให้หลายคันบอกเงี้ยยื้อยื้อมาห้าคันบอกเงี้ยมันเพื่อนจะได้มีกำลังใจในการอุ้มไป
อ่ะถูก
เพราะเพราะมึงยิ่งยานยื้อนานเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยตำรวจที่มันเสียเวลากับเองอ่ะมันก็มันก็มันก็เสียเวลาไล่คนอื่นไงถูกปะล่ะ
อืม
เองที่เองทำ
อย่าอย่าลงใต้บ้านนะเพื่อนจมน้ำจริง
ลงดิ
ซ่อมนะซ่อมนะ
มันเล่นบ้านไม่ได้
เฮ้ย
ไม่กูไม่ไม่กูรู้เนี่ย เนี่ย
อย่า
เป็น อุ้ย ไปแล้ว
เอาวันหล่นเอาวันหล่น
โหลยา โหล โหล โหล
พี่ตั้ม
ป้า ว่าไงน้อง ว่าไงน้อง
โอ้ย
เขินเขินไกลๆเขินไกลๆเลยเขินไกลๆเพื่อนอย่าอย่าวนอ่ะขอร้องละ
ได้
วนวนดิจุดแล้วก็วนได้แต่อดแล้วก็ทน
อย่า อย่าวนขอร้องอย่าไปฟังพี่ตั้มเยอะไอ้เหี้ย
ไหนไหมว่าแม่เป็นใครช่วยส่งรักกลับมา ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึง หน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี ไอ้โปโลฟังเพลงนี้ดิคิดถึงแม่ไหม
คิดถึงพี่
เออคิดถึงไหม เป็นใครช่วยส่งรักกลับมา ถ้าแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี
โปรมึงต้องหาซ่อมได้แล้วเพื่อนไอ้เหี้ย
หาซ่อมไหนหาซ่อมไหนดี
หาซ่อมดิมึงลงซ่อมเลยก็ได้นะพี่ว่ายืนเอานาโนวัดเลย ยืนวัดเลย มึงหอบเลยเหรอน้องใจเย็น
มึงเหินไกลๆเพื่อน
ตอนนั้นก็ค่อยเรียกปืนข้างนอกมา
แจมซ้ายกูไม่ใช่พระคุณที่สามที่สี่ของมึงเหรอมึงทำกับกูอย่างนี้ได้ มึงทำกูอย่างนี้เหรอฮะไอ้โบโล โบโล ปล่อยพี่ได้แล้ว
กลับขึ้นเขากลับขึ้นเขาเพื่อน
ว่าพี่ทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างกู ที่ท่านประทานความรู้มาให้ผมลมจิตใจมึงนิ่งว่ะสมแล้วที่มึงเป็นนักแข่ง Free Fire
ไม่เคยเหรอ
ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอ โปโลปล่อยพี่เถอะพี่กวนเองจนพี่เหนื่อยเองแล้วแหละขอร้องละพี่ใช้พลังกับเองไปเยอะมากแล้วนะ ผู้นี้ให้ลมเย็น
โอ้ย
คุณมาลองเถิดดูเอาไว้เนื้อก้าวผ่านสั่งสอนเราอบรมให้เว
มาตามหาพี่โปโล
ไอ้เพื่อแล้วมันทำเพื่อน้องงง
คิดไม่คิด
มันสไนด์มันสไนด์มันสไนด์
ทำเพื่อไม่สไนด์มาไล่เพื่องง
ง
ง
จัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นไม่ได้อำพา พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเปยผู้
เฮ้ยทำทำไมอ่ะน้องชายพี่งงพี่เจ ไอ้ที่เล็กไล่เพื่อ
ใจคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดไป
พี่ตั้มพี่ปิดคอมไปอยู่กับแม่ก่อนไหม งงจัดเลย แม่ง
เดี๋ยวกูเปิดเพลงกอทอแม่เลยสัตว์มา
เออขอโทษขอโทษ
ไอ้เหี้ยกูแม่งจะล่วง ช่วยด้วยฮะช่วยครับ ช่วยด้วยฮะช่วยด้วยพี่เอ้ยพี่ครับพี่พี่พี่ จะเออแล้วพี่
ในร้านทีมเลยในร้านทีมเลย
ตำรวจอย่า
ทำไมไม่เปลี่ยนชุดมา
หยุด อย่าทำผม
พี่โจรคนนี้หน้าตาคุ้นๆนะครับ
เฮ้ยเอ้ยงงงงทำไมต้องมาทำกันอย่างเงี้ยพี่งง งง พี่งงมากเลยครับทำไมต้องมาทำพี่ครับอ่าทำคดีพี่ดิทำคดีพี่ดิ ไวๆเลยไวๆเลยไวๆเลย
คุณนะครับขออนุญาตคนตาครับ
งงจัดเลย อะไรวะ
ไม่ไหวนี่หว่า
เจอถูกกันแล้วด้วย
ไม่ได้เจอหรอกสไนด์รู้หมดอ่ะ
เก็บบัตรฮะ
รู้สไนด์ใช่ไหม
พูดดิเขารู้หมด
ผมไม่ได้สไนด์นะ
ไม่เขารู้หมดพี่พูด
ทำพี่เพื่อทำพี่เพื่อ
เอา มันเป็นสูตร
เอาผมก็เจอซึ่งหน้า
นี่นะผมเก็บบัตร
ให้ทำไง
มามาตรงนี้หน่อยดิไอตรงปั๊มเดียวแดงอ่ะมันมันร่วงคนนึง
ขออนุญาตใส่บินครับโอ้ยได้กินตังค์พี่โป
เฮ้ยอย่า
เสีย
อย่ากินตังค์อะไร
นี่ครับ
สู้หาหมื่นเดียวเองโหชิว
ไหนยิงกันไหน
ไปแล้วเขาดูบอกว่าไปคุยงานแล้ว
N R P B
เฮ้ยรถจะลบแล้วนี่เฮ้ยรถตลอด
เพื่อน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 มันมีศพ
โอ้ชีวิต
สองศพนะมาหน่อยดิเพื่อนขอคนนึง
โอ้ชีวิตชีวิต
ขึ้นไปปลดล็อกรถก่อนพี่รอก่อนเด้อ พี่รีบไหมเนี่ย
รีบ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 
ผมผมไม่รีบผมปลดล็อกรถก่อน
เร็ว
เอาขึ้นขึ้นรถก่อนโอเคใส่บินเสร็จแล้วยืนเฉยๆนะอย่าดื้อนะดื้อโดน
ปล่อยแขนด้วยเดี๋ยวมันจะบั๊กปล่อยแขนด้วย
ไม่บ้าครับมันไม่
บ้า
ยืนเฉยๆสิครับยืนเฉยๆสิครับ
แล้วแล้ว
อ้าวอ้าวดื้อนะดื้อนะครับ
ปล่อยมือก่อน
ไม่
ปล่อยมือ
ฟังกูพูดฟังกูพูด คือศพอ่ะมึงไม่รู้
ไม่ปล่อยมือ
ว่ามันแคสหรือหลุดอ่ะมึงอ่ะต้องจอดถามตำรวจและแล้วค่อยแล้วก็ถามนายกอีกทีนึง
ดูมันทำ
ไม่มีทางรู้ได้ว่ามันจะแคสหรือมันจะ
ดูมันทำ แล้วมึงไม่ปล่อยมือเรา อ๋อโอเค